เริ่มจากท่าแบบนี้ก่อนไปทำไปนะครับ นับนะครับแต่ท่าแบบนี้ครับ ทำค้างไว้ ข้างละ30วิครับอย่างเงี้ยทำค้างไว้ข้างละ30วิ เราก็นับทำตามไปพร้อมกันเลยนะครับมีท่าอะไรบ้างจำให้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้มันจะมีท่านะท่า side split ครับจะเอาเป็นท่าที่จะไปใช้ในการ stretch ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ท่าที่สองครับหันไปทางซ้ายนะครับ เป็นท่าอย่างนี้ครับท่าสามัญทั่วไปเลยนะครับที่ไหนก็ทำได้นะครับทั้งวิ่งทั้งอะไรทำได้หมดเลยนะครับนักวิ่งนักบอลก็ยืดท่านี้กันหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับนับเข้า30นะครับแล้วก็เปลี่ยนนับครั้งละ30แล้วก็เปลี่ยนนะครับ อย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปต่อเนื่องนะครับ การ เรียนยิมนาสติกครับเขาจะทำแบบ จะต่อเนื่องนะครับแล้วจะมีเวลาให้พัก จะไม่พักนานนะครับก็จะ ทำแล้วก็พักทำแล้วก็ทำให้ครบทุกส่วนทุกอย่างปุ๊บแล้วก็ถึงพักครับ อย่างนี้นะครับ30วินะครับ เนี่ยมันเป็นท่าที่3แล้วนะครับแต่ว่าเราเป็นซ้ายขวานะ ไปเรื่อยๆเราคลายกล้ามเนื้ออย่างนี้ก่อนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถึงจะเข้าท่าของการนะครับ แยกขาของยิมนาสติกโดยตรงนะครับ ไปนะครับไปอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ครับนับไปข้างละ30วินะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นับอย่างนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนท่าต่อไปครับผม ครับ ท่าต่อไปนะครับเห็นไหมครับมันจะค่อยๆลงครับจากยืนนั่ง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 แล้วก็เห็นไหมครับกลายเป็นแล้วก็กลายเป็นนอนนะครับก็คือเขาจะไล่ลงมาไล่การคลายกล้ามเนื้อลงมาอย่างนี้ครับแล้วก็เข้าแล้วมันจะไปเข้าสู่ท่าเหยียดขานะครับทำลงไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ ทำตาม step ขั้นตอนอย่างนี้ทุกวันนะครับเราจะทำให้เราปลอดภัยนะครับแล้วก็คลายกล้ามเนื้อได้ดีนะครับมันเป็น step มันเป็นการยืดตามลำดับขั้นของมันนะ นับทุกท่านะครับแบบนี้ครับแบบนี้เอาเฉพาะท่าแบบนี้นะครับถ้าเป็นคลายกล้ามเนื้อในการเข้าครั้งแรกเนี่ยในขั้นต้นนี้นะครับนับ30ทุกท่านะครับ ท่าไหนที่มี2ด้านนะครับก็เหมือนกันครับต้องเปลี่ยนข้างแล้วก็นับ2ด้านเหมือนกันนะครับ อย่างนี้ครับ ครับมองเห็นไหมครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ มาท่าผีเสื้อเห็นไหมครับท่าผีเสื้อนะครับ ก็เหมือนกันครับนับ30นะครับ ฟรีครับคือทำตามไปเรื่อยๆก็ได้นะครับในตอนนี้นะฮะ ทำตามไปเรื่อยๆได้เลยนะ เป็นฟรีนะครับ เป็นของฟรีนะครับ เรียนฟรีได้เลยนะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับก็เอาไปใช้งานจริงใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ตอนนี้เราก็ยังลังอยู่ในไลฟ์ของครูหนึ่งครับสอนยิมฟรีนะครับสอนยิมนาสติกฟรีนะครับ ตอนนี้เป็น วันแรกเริ่มแรกครับของ การสอนฟรีอย่างเป็นทางการนะครับเราสอนฟรีมาหลายวันแล้วครับแต่ว่า วันนี้เป็นทางการครับคือเริ่มตั้งแต่ท่าแรกเลยนะครับท่าแรกที่เราจะเริ่มเรียนท่าแรกที่เราจะเริ่มเข้าแล้วก็ ทำให้เราเรียนยิมนาสติกได้ดีและปลอดภัยก็คือท่าการยืดเหยียดยืดขานะครับผม ตอนนี้กำลังอยู่ในท่าของการ นอนนะครับยืดเส้นด้านหน้าขานะครับ อย่าลืมนะครับทุกท่านับ30วิหมดเลยก็คือ เราก็นับด้วยตัวของเราเองนั่นแหละไม่ต้องไปดูนาฬิกาแล้วครับ ไอเข้าร่วมแล้วไอไหนอะ ไอฝันทิพย์หรือเปล่า ถ้าใช่
ไม่ใช่พี่ไอซ์เขาไม่เข้า
Time Traveler อ่าฮะ
ไอซ์ภาษาไทยหรือไอซ์ภาษาอังกฤษ
ไอภาษาไทย
ถ้าภาษาไทยไม่ใช่ ต้องเป็น ICE
อ๋อ
จะเป็นไอซ์ฝันทิพย์
ICE ไอน้ำแข็งเหรอ
นั่นแหละ
อ๋อ พอได้หนึ่งข้างแล้วก็เอาไปเข้าสองข้างนะครับต้องหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางหาแม่เขาไม่เห็น เอาหัวไปทางนี้นะครับ ต้องหันอย่างนี้นะครับ นะครับนี่อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับสองข้างสองข้างอย่างนี้ครับ อันนี้ถ้าแบบนี้นะครับช่วยยืดกระดูกนะครับช่วยยืดกระดูกให้สูงได้นะ นี่การวิจัยของ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การกีฬาวิทยาศาสตร์การแพทย์ของญี่ปุ่นนะครับเรื่องสรีรวิทยานะครับเขาวิจัยมาว่าทำท่าแบบนี้ช่วยยืดกระดูกได้นะ ใครเตี้ยๆใครอะไรเนี่ยครับ ขนาดคน25-26 ปีก็ยังสามารถยืดได้เป็นเซนเลยนะ เซน2 เซนนะ ทุกท่านับ30 วินะอย่าลืมนะทุกท่า30 วิหมดเลย อันแรกนะท่าคลายก่อนเข้าท่ายืด นะครับคือให้กล้ามเนื้อนะวอร์มกล้ามเนื้อให้มีความพร้อมในการยืดนั่นเองนะครับ คลาย ต่อไปครับ